ดอกไม้ที่เราปลูกด้วยแสงไฟฟ้านะเพื่อนดูสิคะ อันนี้เราปลูกเองนะคะเพื่อนๆเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อเขานะคะ อันนี้เป็นคนรักของอาจูนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านวันนี้เราจะมาทำการปลูกดอกไม้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกากมะพร้าวที่เขาทำสำเร็จมาแล้วนะคะ เป็นกากมะพร้าวแห้งค่ะ เราจะเอาประมาณ 60 ชิ้นนะคะ แล้วก็เอาใส่ในถังนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนับกันเลยค่ะ อันนี้ก็ 10 ชิ้นนะคะ ทั้งหมดนี้ 60 ชิ้น เดี๋ยวเราจะไปเปิดน้ำเพื่อที่จะให้เขาซับน้ำนะคะ เราก็จะเปิดน้ำเป็นน้ำที่แบบไม่ร้อนแล้วก็ไม่เย็นจนเกินไปค่ะ เราก็จะแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ ประมาณ 15 นาทีค่ะ ดอกไม้ของเราทั้งหมดมี 3 ชนิดนะคะ ซาลเวีย ลูบิเลีย แล้วก็พาดาโกนนะคะ เราก็จะมาเปิดเมล็ดดอกไม้อีก 2 ชนิดนะคะ ข้างในนี้ก็จะมีเมล็ดดอกไม้ รู้สึกว่าอันนี้จะมีเยอะด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะเอาออกมานิดหน่อยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราเอากากมะพร้าวไปแช่น้ำแล้ว เขาก็จะมีลักษณะการพองตัวขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้จะอยู่ด้านล่าง เพราะว่าเขาเป็นพื้นเรียบๆ ถ้าเป็นขรุขระแบบนี้เราจะเอาขึ้นข้างบนเพื่อที่จะเอาเมล็ดดอกไม้วางด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ เราจะใช้ประมาณ 20 นะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเราก็จะมาเอาเมล็ดดอกไม้ วางไว้ด้านบนค่ะ เราจะวางไว้ไม่กดลงไปนะคะ เพราะว่าเมล็ดดอกไม้ต้องการแสง หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วดอกไม้2ชนิดก็จะมาเริ่มเป็นลูบีเลียค่ะ ลูบีเลียนี้เขาค่อนข้างที่จะเมล็ดของเขาเล็กๆนะคะ เราก็จะใช้เต็มเลยค่ะ ใส่ กากมะพร้าวที่เราผสมน้ำเสร็จแล้วเราก็เอามาวางให้เต็มเลยค่ะ เราก็จะมาใส่เมล็ดดอกไม้ค่ะ เมล็ดเขาเล็กมากๆเราก็ใช้มือของเราแตะลงไป แล้วก็เอามือของเรามาวางไว้ด้านบนค่ะ หลังจากที่เราเพาะเมล็ดดอกไม้ทั้ง3ชนิดเสร็จแล้วเราก็จะเอา เมล็ดพวกนี้ไปวางไว้ใต้หลอดไฟค่ะ เขาจะไม่มีน้ำไหลออกมานะคะ เพราะว่าด้านล่างเราก็จะมีถาดรองอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราลดน้ำ น้ำก็จะไหลลงมาด้านล่าง ด้านล่างจะมีถาดรองค่ะ อันนี้จะเป็น หลอดไฟของเรานะคะ เพื่อนๆ เราก็เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดแบบนี้นะคะ รอสักระยะหนึ่งนะคะ แสงไฟก็จะเริ่ม สว่างค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาเมล็ดดอกไม้ของเรามาวางไว้ตรงนี้นะคะ เราก็จะวางไว้แบบนี้เพื่อให้ เราได้รู้ว่าดอกไม้แต่ละชนิดของเรานะคะ มี3ชนิดนะคะ ฉีดน้ำลงไปเพื่อให้เมล็ดดอกไม้ของเราได้รับความชุ่มชื่น เยอะๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการเอาพลาสติก คลุมไว้ข้างบนนะคะ เราจะทิ้ง เมล็ดพันธุ์ดอกไม้ของเราไว้แบบนี้ประมาณ2อาทิตย์นะคะ เขาก็จะมีการเริ่มแตกยอดออกมานะคะ ระหว่างที่เรารอ2อาทิตย์นี้นะคะ เราก็จะมาทำการฉีดน้ำนะคะ วันเว้นวันให้เมล็ดดอกไม้ของเรานะคะ เดี๋ยวเรารอประมาณสัก2อาทิตย์นะคะ เราก็จะมาดูเมล็ดดอกไม้ของเรานะคะ เพื่อนๆทุกท่านคะ ตอนนี้ก็ผ่านมา5วันแล้วนะคะ หลังจากที่เราเพาะเมล็ดดอกไม้ของเราค่ะ เราก็จะมาทำการ ฉีดน้ำนะคะ เราก็จะเปิด ฝาคลุมออกค่ะ แล้วก็ฉีดน้ำลงไปนะคะ ในแต่ละช่องละช่องเพื่อให้ ดอกไม้นะคะ ได้รับความชุ่มชื่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลูบีเลียนะคะ เริ่มจะขึ้นมาแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นนะคะ จะเป็นเล็กๆเล็กๆเขียวๆเนี่ยเขาเริ่มที่จะแตกขึ้นมาแล้วนะคะ เวลาผ่านมา 5 วันค่ะ เราก็จะปิดฝาไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมารออีกสักระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำการรดน้ำต่อไปนะคะ อันนี้ก็ผ่านมาได้ 7 วันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูบีเลียนะคะ เขาเริ่มที่จะเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าตอนที่เรา เพาะเมล็ดเขานะคะ เราใช้มือแตะแตะแตะลงไป ในหลุมต่างๆนี้นะคะ แต่ทีนี้เพราะว่ามันติดมือมาเยอะนะคะ ก็เลยเกิดมาแบบว่าเยอะมากเลยนะคะ ประมาณ 20 ได้เลยนะคะ ทีนี้เราจะมาทำการถอนเมล็ดเล็กๆที่เกิดออกมานี่มันเยอะไปนะคะ เราจะถอนทิ้งแล้วเราจะเก็บไว้ประมาณ5ต้นนะคะ ผ่านมาแล้วประมาณ 3 อาทิตย์นะคะ เพื่อนๆเราก็จะมาทำการผสมดินนะคะ เพื่อที่จะแยกเมล็ดพันธุ์ใส่กระถางอีกกระถางหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดินนะคะ เราก็จะใช้ประมาณ 3 กระโถนค่ะ อันนี้นะคะเป็นก้อนหินนะคะ เขาเอามาแปรรูปสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับ โฟมนะคะ คล้ายๆโฟมเล็กๆเล็กๆ เขาก็จะใส่ลงไปในดินผสมไปในดินเพื่อให้ ดินนะคะ มีอากาศข้างในนะคะ เดี๋ยวใส่ลงไปเลยนะคะ อันนี้เราก็จะผสมเข้าไปประมาณนี้นะคะ เราก็จะเห็นเศษขาวๆนะคะ ผสมอยู่กับดินประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราเพาะเมล็ดผ่านไปแล้ว 3 อาทิตย์นะคะ ลูบิเลียนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เริ่มเกิดมาแล้วนะคะ ถัดมาก็จะเป็นพาดาโกนนะคะ พาดาโกนของเราก็เกิดมาแล้วนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นซาลเวียนะคะ เขาไม่เกิดนะคะ เมล็ดของเขาเสียนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำการเอาเมล็ดดอกไม้ของเรามาใส่กระถางที่ใหญ่ขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำ เมล็ด ดอกไม้นะคะ ใส่ลงไปในกระถางอันนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอา เศษดินนะคะ ที่เราผสมเมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปด้านข้าง กดลงให้แน่นๆนิดนึงนะคะ เราได้แล้วนะคะ 1กระถางค่ะ แล้วเราก็จะมาเอา อันนี้เช่นกันนะคะ ใส่ลงไปด้วยนะคะ แล้วก็เอาดินใส่ก่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะใส่เมล็ด ดอกไม้ของเราลงไป แล้วก็เอาดิน ที่เราผสมนะคะ ใส่ลงไปด้านข้าง แล้วก็กดนิดนึงนะคะ กดให้แน่นๆนิดนึงนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราจะทำให้หมดเลยนะคะ หลังจากที่เราเอาเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ที่เราเพาะเสร็จแล้วมาใส่กระถางเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เราก็จะมาตั้งไว้ข้างบนนี้ค่ะ เราจะมาทำการให้ปุ๋ยดอกไม้ของเรา อันนี้ก็จะเป็นสารอาหารของดอกไม้นะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ ก็จะใส่ลงไปหนึ่ง ได้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเปิดน้ำผสมลงไปนะคะ เราใช้น้ำเย็นค่ะ เราจะผสมประมาณนี้นะคะ สำหรับสารอาหารที่จะให้ดอกไม้ของเรา เราจะเทลงไปตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราทำการเทลงไปเลยนะคะ น้ำของเขานะคะก็จะไหลไปทั่วกระถางต้นไม้ของเราเลยนะคะ กระถางต้นไม้ของเราก็จะมีรูอยู่ด้านล่างนะคะ เขาก็จะซับเอาน้ำนะคะที่เราเทลงไปเมื่อกี้นะคะ เพื่อที่จะไปเลี้ยงนะคะรากของต้นไม้ให้เจริญเติบโตขึ้นมานะคะ ส่วนแสงเราก็ใช้หลอดไฟนะคะในการให้แสงดอกไม้นะคะ เพื่อการเจริญเติบโตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการปลูกดอกไม้นะคะด้วยหลอดไฟนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้แสงพระอาทิตย์นะคะ เพราะว่าบ้านเราพระอาทิตย์ไม่ค่อยเห็นนะคะ ช่วงนี้ก็ยังอากาศหนาวอยู่นะคะ เราก็เลยใช้หลอดไฟนะคะในการปลูกดอกไม้ค่ะ เพื่อนๆทุกท่านคะ หลังจากที่เราให้วิตามินหรือว่าให้ปุ๋ยกับต้นดอกไม้ของเรานะคะ ผ่านมา1อาทิตย์นะคะ ดอกไม้ของเราก็เริ่มโตขึ้นมาเยอะเลยนะคะ เราจะรออีกสักระยะหนึ่งนะคะ ให้ดอกไม้ของเราได้โตเต็มที่นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาดอกไม้ของเราไปใส่กระถางแล้วก็ปลูกข้างนอกนะคะ เพื่อนๆทุกท่านคะ หลังจากที่ผ่านไปประมาณ1เดือนกับ2อาทิตย์นะคะ ดอกไม้ที่เราปลูกด้วยแสงไฟฟ้านะคะ ตอนนี้ดอกไม้ของเราก็ออกดอกแล้วนะคะ ก็จะมีพาดาโกนกับลูบิเลียนะคะ ส่วนซานเวียนะคะ เขาไม่เกิดนะคะ ตอนที่เราปลูกนั้นเราปลูกดอกไม้3ชนิดนะคะ อีกชนิดหนึ่งไม่เกิดนะคะ เกิดแค่2ชนิดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเอาดอกไม้ของเราใส่ในลังนี้นะคะ เพื่อที่จะไปลงกระถางปลูกนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ อากาศข้างนอกนะคะ เริ่มที่จะดีแล้วนะคะ แล้วก็มีพระอาทิตย์ด้วยนะคะ ตอนนี้ดอกไม้ของเราก็เหมาะสำหรับการจะเอาไปปลูกแล้วนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ อันนี้เราปลูกเองนะคะ เพื่อนๆเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อเขานะคะ ที่นี่นะคะส่วนใหญ่ในช่วงฤดูหน้าร้อนหน้าสมมานี้นะคะ เขาก็จะชอบปลูกดอกไม้ตามสถานที่ต่างๆนะคะ สวนสาธารณะหรือว่าตามสนามบ้านนะคะ หรือว่าเราปลูกให้ญาติเรานะคะ ที่เขาเสียชีวิตไปก็ได้นะคะ วันนี้จูก็จะไปปลูกให้บรรพบุรุษนะคะ ที่เขาจากเราไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปปลูกดอกไม้ให้เขานะคะ เดี๋ยวเราก็ไปปลูกที่บ้านด้วยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้จูก็เก็บแล้วนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะ ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อเขานะคะเพื่อนๆ อันนี้หลายตังค์เลยนะคะ เพื่อนๆ กระถางหนึ่งเนี่ยก็ขายแพงนะคะ แต่ว่าอันนี้เราปลูกของเราเองนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปทำการเอาดอกไม้ลงกระถางนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจูเก็บดอกไม้นิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะเพื่อนๆเราก็ได้เดินทางมาถึง ชิราโกโกแล้วนะคะ บ้านเราก็เรียกว่าป่าช้านะคะ เพื่อที่จะมาปลูกดอกไม้นะคะ ให้บรรพบุรุษของเรานะคะ ให้ญาติของเรานะคะที่จากไปแล้วนะคะ ตอนนี้จูก็จะมาปลูกต้นไม้นะคะ ให้บรรพบุรุษของอาจูที่จากไปนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะเราก็ไปเอาจอบแล้วก็ที่พรวนดินด้วยนะคะ แล้วก็ไปเอาที่มารดน้ำด้วยนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะทำการปลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการพรวนดินก่อนนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆก็จะมีน้ำอยู่ข้างในนะคะ เป็นจลอนใส่น้ำอันนี้ก็จะเป็นดินเราเตรียมมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ที่เราเตรียมมา อันนี้ก็จะเป็นที่ปลูกต้นไม้นะคะ เราก็จะทำการเอาดินเก่าออกนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นดินตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เยอะอยู่นะคะเพื่อนๆ เราต้องเปลี่ยนดินทุกปีเลยนะคะเพื่อนๆ ทุกๆปีนะคะในช่วงฤดูหน้าร้อนนะคะ ประมาณมิถุนากรกฎานะคะ เราก็จะมีการมาปลูกต้นไม้ตลอดเลยนะคะ ถ้าเราไม่ซื้อเราก็ปลูกเองนะคะ ดอกไม้ เราได้เอาดินออกลึกอยู่นะคะ อันนี้นะคะ เอาดินเก่าทิ้งไป เดี๋ยวเราจะดินใหม่ลงนะคะ อันนี้เป็นดินใหม่นะคะเพื่อนๆ เทดินใหม่ลงไปนะคะ แล้วก็เราจะมาทำการปลูกนะคะ ตบดินให้แห้งนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะ เราปลูกด้วยพลังงานแสงไฟนะคะ เราไม่ต้องซื้อเขานะคะ อันนี้ได้2ต้นนะคะเพื่อนๆ อันนี้ต้นที่3นะคะ อันนี้คือต้นที่4นะคะเพื่อนๆ เอาปลูกลงไปนะคะ อันนี้ต้นที่5นะคะเพื่อนๆ อันนี้ต้นที่6นะคะ ดูสิคะเพื่อนๆ รากของเขานะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจูก็จะปลูกลงตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เก็บกล่องนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเราว่าจะใช้ปีหน้านะคะ อันนี้เรากลับบ้านด้วยนะคะ เศษขยะเราก็เอาไปทิ้ง เก็บด้วยนี่นะคะเพื่อนๆ เราจะมาทำการรดน้ำนะคะเพื่อนๆ รดน้ำนะคะ ตรงนี้สกปรกเราก็ลูบลูบลูบออกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ รดน้ำนะคะ อันนี้เป็น คนรักของอาจูนะคะ อาจูก็ต้องมาปลูกดอกไม้ให้เขาทุกปีเลยนะคะ เรามีคนรักแต่ว่าคนรักของเราเขาทิ้งเราไปนะคะ เขาไม่อยู่กับเรานะคะ เขาเป็นโรคมะเร็งนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราทำการเก็บนะคะ เพื่อนๆทุกท่านคะ หลังจากที่เราไปปลูกดอกไม้ที่ป่าช้ามาแล้วนะคะ หรือว่าชีละโกโกนะคะ เราก็จะมาทำการปลูกดอกไม้ที่บ้านของเรานะคะ เอาไว้ที่ระเบียงตรงนี้นะคะ มีอยู่ที่3กระถางยาวเลยนะคะ เราจะใส่ อันนี้ลงไปนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็น หินกรวดเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะให้เขาระบายอากาศได้ดีนะคะ เราจะใส่ทั้ง3เลยนะคะ เราจะใส่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาใส่ ดินลงไปนะคะ อันนี้คือดินนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราใส่ดินนะคะ เราก็จะใส่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ใส่หมดทั้ง3อันเลยนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นหินนะคะ แล้วเขาก็จะเอามาบดเล็กๆๆๆนะคะ เพื่อที่จะให้เราผสมกับดินนะคะ เพื่อที่จะทำให้ดินนะคะมีอากาศนะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะ คนให้ทั่วเลยนะคะ เนี่ยแบบนี้นะคะ ดินมันก็จะมีอากาศอยู่ข้างในนะคะเพื่อนๆ เราผสมไอ้ สีขาวๆนี้ลงไปนะคะ เป็นหินนะคะเพื่อนๆ แต่เขาก็เอามาแปรรูปนะคะ หลังจากที่เราเตรียมดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาทำการเอาดอกไม้ของเราลงนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็ถอดออกนะคะจาก กระถางนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็ จะใส่ลงไปแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ เพื่อนๆดูรากเขาสิคะ สวยมากๆเลยนะคะ เราก็จะใส่ลงไปนะคะ หลังจากที่เราเอาดอกไม้ลงกระถางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะมาทำการผสมดินอีกนะคะ เพื่อที่จะใส่ดินลงไปให้เต็มนะคะ นี้ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็จะเอา ดินที่เราผสมนี้นะคะ มาใส่ตรงนี้ โรยด้านข้างนะคะ ให้เต็มให้แน่นเลยนะคะ เพราะว่าเราใส่แค่ครึ่งหนึ่งนะคะ ก็จะใส่ดินให้แน่นเลยนะคะ สำหรับการปลูกดอกไม้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ อาจูก็จะปลูกปีละครั้งนะคะ เราชอบอยู่แล้วนะคะ เมื่อก่อนเราอยู่บ้านเราอยู่เมืองไทยนะคะ เราก็ปลูกอยู่เรื่อยนะคะ ปลูกผักปลูกอะไรไว้กินนะคะ พอเรามาอยู่เนี่ยเราปลูกผักไม่ค่อยได้อากาศมันหนาวนะคะ เราก็มาปลูกดอกไม้ใส่ระเบียงบ้านของเรานะคะ อากาศดีๆเราก็ออกมานั่งดื่มกาแฟนะคะ ชมดอกไม้สวยๆอยู่ที่ระเบียงบ้านของเรานะคะ บ้านอาจูก็จะปลูกดอกไม้ได้ช่วงนี้นะคะเพื่อนๆ ช่วงหน้าร้อนประมาณกรกฎาสิงหาเนี่ยนะคะ แล้วก็ไปถึงกันยาเนี่ย อากาศก็เริ่มจะหนาวแล้วนะคะเพื่อนๆ หิมะก็เริ่มจะมา เราก็จะต้องดอกไม้ของเราก็จะเริ่มเหี่ยวนะคะ เพราะว่าอากาศติดลบแล้วนะคะ เริ่มจะหนาวช่วงนี้เราก็ปลูกได้นะคะ ตบดินลงให้แน่นๆเลยนะคะเพื่อนๆด้านข้างตรงนี้นะคะ ทั้งซ้ายแล้วก็ทั้งขวาเลยนะคะเพื่อนๆรอบด้านเลยนะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ อันที่สองเสร็จแล้วนะคะเหลืออีกอันนี้นะคะ หลังจากที่เราเอาดินลงเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะมารดน้ำเขานะคะ ด้านข้างนะคะเพื่อนๆรดให้ชุ่มนะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะรดน้ำแล้วค่ะ หลังจากที่เรารดน้ำแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะมาใส่เหล็กอันนี้นะคะ อย่างละข้างหนึ่งนะคะข้างหนึ่งเพื่อที่จะเอามาห้อยที่ระเบียงของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเอาเหล็กเข้าไปในกระถางต้นไม้ของเรานะคะ หรือว่าตรงนี้นะคะสอดเข้าไปนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็จะใส่เหล็กเข้าไปนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ แล้วก็ดึงเข้ามา เพื่อที่จะให้เหล็กสองอันนี้นะคะเพื่อนๆไปเกาะที่ระเบียงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวดูนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจูก็จะยกขึ้นมาเกาะที่ระเบียงนี้นะคะนี่นะคะเพื่อน เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ดอกไม้ของเรานะคะหนึ่งนะคะ สองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นี่ค่ะเพื่อนๆ สามอันนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจูจะมาทำการเก็บตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ